W S C U D Q
เด็กมันไม่รู้เรื่องไงมันไม่มีคนไอ้นั่น
อืม มันมันซับซ้อนอยู่นะ
อืม มันทำไม่ได้มันต้อง
แต่ว่านกก็เรียนแบบนี้นกนะเรียนแบบผ่าน Google Classroom แล้วก็อันนี้นี่ภาษาจีน ตอนนี้ห้องเรียนของวิมก็จะมีดนตรีกับภาษาจีนนะคะ อืมเนี่ยให้น้องไปจดแต่ละวิชามาเป็นรหัสแบบนี้แล้วก็มาเข้า
ไปจดที่ไหนน่ะ
จดในไลน์เนี่ยแหละ
เอาไลน์มาให้ใช่ไหมแล้วก็จดใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าในห้องเขาคุยกันหลายคนไหมเนี่ย
เข้าส่งครูเหรอ
ค่ะมันจะเป็นงาน แต่ว่ามันเป็นการทดลองเหมือนกันแหละเราเราเรียนได้เรียนไม่ได้ เขาก็สิรายงานไปว่า
ว่าเด็กน้อยมันบ่ได้
เอออุปกรณ์อย่างเช่นเรามีแค่โทรศัพท์เนี่ยเราไม่มีโน้ตบุ๊กที่จะมาแนบไฟล์ส่งงานอย่างเงี้ยไหมคะเออมันเฮ็ดบ่ได้มันต้องมีโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตที่ที่สามารถ
ใช่
export ไฟล์ได้อย่างเงี้ยค่ะผอ Google Class น่ะ
อืม
เวลาอาจารย์ส่งมาอาจารย์ก็จะ drop เป็นไฟล์มาแล้วก็ดาวน์โหลดออกมาปริ้นออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาเราจะส่งงานเราก็ต้อง
อืม
แนบไฟล์แล้วก็ส่งเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่อย่างนั้นมันจะทำได้ถ้าทำอย่างนี้เด็กมันไม่รู้
คล้ายๆคล้ายๆ เอ เอ็ม เอสเอส มันบอก
ใช่
เรื่องหรอก
ใช่
อืม
ไม่รู้เรื่อง
แต่ว่า
หาไม่รู้หาตรงไหนไม่รู้อะไรตรงไหน
แต่ว่า มันจะมีข้อดีตรงแบบมีคลิปวิดีโอมีอะไรอย่างเงี้ยครูเขาก็จะแนบแนบแนบมันเป็นการเรียนที่
อืม อืม ก็สัต
การเรียนที่ยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละค่ะแต่ว่ามันต้องมีคนโค้ชให้โค้ช
ถ้ามัน
โค้ชให้ก็คือ
เด็กให้ใช่
พร้อม
ครู
ใช่
ถ้ามัน
เนาะ
ใช่
พร้อมมันจะสนุก
ใช่ถ้ามันมีอุปกรณ์
เออมันจะ
คือคือ
พร้อม
สนุก
คือครูจะต้องเตรียมความพร้อมมากที่สุดเลยครับเพราะ
ใช่
มันจะเป็นเขาเรียกเขาเรียกการเรียนแบบ
ว่ามันต้องป้อน
flip
อืม
flip ห้องเรียนกลับด้านคือ เรียนอ่านทำงานนอกทำงานอยู่บ้านแล้วก็เข้าห้องเรียนแล้วเอางานไปตรวจ
อืม
อ่า
เหมือนโรงเรียนเพื่อนที่เขาทำอยู่ตอนนี้แหละเขาทำแบบนี้แหละ
ใช่แต่ว่ามันต้องดูเด็กด้วย
แต่เป็นเอกชนแต่ว่ามันต้องเตรียมครูต้องเตรียมก่อนเปิดนี่ไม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 ่
ถ้าคนไม่ชอบจริงๆนะมันไม่เอาหรอก
อือฮึ
มันยาก
อุ้ยแม่ปกติคนก็ไม่ชอบ
เออมันไม่เหมือนเล่นเกมเนี่ยเล่นเกมมันสนุก
เออมันไม่เหมือนเล่นเกมไม่เหมือนด
สุขศึกูษารหัสอะไรเนาะคุณแม่เนาะ คุณแม่สุขีดเนี่ยเราคือประสงค์รหัสให้
แซ่บแสบคำมึงหน่อยกินมะม่วงยังสิไปประซุ่ม ไปอุดรยังมึงเลยไปเส้นสาบ
โอ้โอ้โอ้ ขอรหัส รหัสสุขา อืม
อืม
เราคือว่าต้องดูแล
เบิ่นสองหน่วยก่อน
รูปตารางเรียนเลย ตารางเรียนตารางเรียน
เดี๋ยวจะเอาไอ้ไอ้ โน้ตบุ๊กไปซ่อมให้มันดู มันช้า รอเงินหมื่นบาทยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวนกโหลด
เอาแม่ของแม่ยังไม่เข้าเหรอ
ยังเลยยังไม่ได้เงินเลย
ของไอ้
เอาเขาคือว่าจะเข้าวันนั้น
เงิน
ไม่รู้ตอนนั้น
ตอนอยู่
เงิน
มันมันว่าจะเข้า
แต่ว่าว่าได้อยู่ใช่ไหม
เงินเยียวยาเกษตรกรเหรอคะแม่
เงินไอ้ไอ้นั่นงานเงิน นั่นแหละ
อืม
ไอ้ตอนแรกว่าจะเข้าทีนี้ให้ไปพร้อมเพย์ก็ไปจัดการพร้อมเพย์แล้วก็ยังไม่เข้าให้
บันบันสองลูก
อ่ะ เขาใส่แอป ดี แอล ที วี นี่เรียนนี่แหละค่ะมันจะเป็นแอปสีเหลืองนะบาทเนี่ย
ใส่แอปละง่ายสุดเป็นมโน
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่า มันจะล่ม มันจะมีช่วงล่มคนเข้าเยอะก็ดูทีหลังที่
อ๋อเพราะว่าคนเยอะ อันนี้คือปัญหาเนาะ
ที่ช่อง YouTube ก็ได้หรือว่า Facebook ก็ได้
แต่ YouTube นี่ก็ได้หมายความว่า
แต่ว่าไอ้ดี แอล ที วี นี้เราจะแบบ เราดูเมื่อไหร่ก็ได้ไง
อืม
ไม่ต้องไปรอเขาถ่ายทอด
คือตามที่เรา return
อย่างใน YouTube ในนั้นนะไอ้ YouTube เขาจะเก็บคลิปไว้อยู่แต่ว่า Facebook เขาจะ stream run ไปเรื่อย
อืม
ๆคือรหัสของสุขาศึกษาของ
แต่บ้านเราเนี่ยพอถามเมื่อเช้านี่ก็คือส่วนใหญ่มันจะคลื่นไม่ค่อยดีเขาเขามีอยู่โทรศัพท์
ไม่ไม่ไม่ค่อยดี
คลื่นไม่ค่อยดี
นกก็ส่งคลิปย้อนหลังให้เด็กนะคะแต่ว่าปัญหาของเด็กคือมันอยากถามไหมมันบ่เข้าใจ
เออใช่ใช่มันไม่เข้าใจมันก็อยากถามพอก็ยังงงอยู่เอ้าถ้าเด็กไม่เข้าใจจะถามใครอะไร
ไม่เข้าใจ
ใช่ค่ะ
เงี้ย
อืม
ทำเศษส่วนเงี้ยมันต้องมาทำให้ดูทีละอันทีละอัน
พ่อพ่อแม่ก็ไม่ได้เข้าใจเด้
แล้วเด็กเด็กเด็ก
อืมใช่พ่อแม่เขาก็ไม่ได้รู้
เด็กในห้องอ่ะมันมันมันแบบว่ากับของห้องอ่ะมันต่างกันระดับความรู้
อืม เด็กในห้องเขาก็ถูกฝึกมาดีตลอดเนาะ
ใช่
ก็ระบบเขาเข้าใจระบบแล้วเด็ก อืม แซ่บหลายน้ำลายไหล
ว่าสิไปเห็นอย่างนั้นเราคือ